นคลับช่องสาม
รายการแฟนคลับช่อง สาม ช่วง ตีตั๋วทัวร์กอง วันนี้พาแฟนรายการทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดอ่างทอง กับโครงการ หนึ่งหกแปด ยิ้มจากใจเที่ยวไปในเส้นทางพ่อครั้งที่ สาม งานนี้มีนักแสดงหนุ่มมาหล่อหน้าเข้มอย่าง phet thakrit แหมขอบอกว่าหนุ่มคนนี้นอกจอเขาก็น่ารักไม่แพ้ในละครเลยนะ
phet รู้สึกประทับใจและรู้สึกยินดีมากที่ที่ได้เป็นเกียรติมาในในทริปครั้งนี้นะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมากครับ
ดูสิ พอเดินทางมาถึงบ้านตุ๊กตาชาววังปุ๊บ น้องๆ ก็เข้ามารำวงต้อนรับกันอย่างสนุกสนาน มีหรือที่หนุ่ม phet จะไม่เข้าร่วมวงด้วย ดูจากหน่วยก้านแล้วพอใช้ได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ แฟนคลับจ๋า แถมงานนี้หนุ่ม phet ยังได้ลองลงมือปั้นตุ๊กตาชาววังด้วยตัวเอง ไหนๆ ลองโชว์ผลงานหน่อย หลังจากได้รับความรู้และความสนุกสนานที่บ้านตุ๊กตาชาววังแล้ว หนุ่ม phet เขาก็ยังได้แวะไปทำบุญที่วัดม่วงที่มีพระใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โอ้โห ดูจากขนาดแล้ว ขอบอกว่าใหญ่มากจริง ๆ งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มบุญกันไปทั่วหน้า ครั้งหน้าตีตั๋วทัวร์กองจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมรายการแฟนคลับช่องสามกันด้วยนะจ๊ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ